สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ หุ้นนะฮะที่ได้ประโยชน์จากตัวเลขเงินเฟ้อลดลงนะฮะตัวเลขเงินเฟ้อลดลงก็ต้องเรียกว่า เงินเฟ้อเนี่ยนะครับกดดันกำไรนะครับกำไรของ ตัวภาคธุรกิจเนี่ยนะครับมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ พอไตรมาสเนี้ยนะครับตัวเลขออกมาก็เริ่มลดลงนะครับ มาดูว่ากลุ่มไหนเนี่ยจะมีผลดีกันบ้างนะฮะ ก็มาที่ทางเซ็ตนะฮะถ้าในภาพภาพวีคก็คือหลุด เส้น ห้าสิบ สัปดาห์มาก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิด ภาพที่อยากเห็นนะนะครับก็คือ เบรกขึ้นไปนะครับเหนือเส้น ห้าสิบ สัปดาห์แล้วก็ ยืนให้ได้นะครับถ้าเกิดยืนได้เนี่ย ก็น่าจะไปต่อกันได้นะครับก็ ไปเอามาจากบทวิเคราะห์ของฟิลิปเนาะนะครับก็บอกว่า เดี๋ยวพอเงินเฟ้อลงนะครับคนมีตังค์กันมากขึ้นเขาจะแนะนำพวก กลุ่ม ค้าปลีกนะครับอย่างตัว CPALL นะครับนี่ บี เจ ซี นะฮะ นี่นะครับก็ อันนี้ก็เป็นพวกค้าปลีกเนาะกำไรก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่ ยอดเยี่ยมนะฮะ แต่ว่าตัวที่ยังได้รับผลกระทบอยู่นะกลายเป็นค้าปลีกต่างจังหวัด เช่นอย่างตัว เค เค นะฮะอันนี้อยู่ตามภาคใต้นะฮะก็ กำไรลดลงเรื่อยๆเพราะว่า ขยายสาขาเยอะนะครับแล้วก็ปีก่อนเนี่ยได้รับผลกระทบจาก ในส่วนของมาตรการกระตุ้นนะครับกำไรเยอะผิดปกติ <laughs> ปีนี้ก็เลย ลงมานะธนพิทยาก็เหมือนกันนะครับ พอปีนี้ไม่มีมาตรการกระตุ้นนะครับกำไรก็เริ่ม drop ลงมานะแต่ว่าถ้าเกิดกระตุ้นกันมานะครับเดี๋ยวคนก็ น่าจะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับกัน มากขึ้นนะวันนี้ กลุ่มพวก commerce นะฮะก็ วิ่งวิ่งมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ยกกลุ่มนะก็เลยทำให้ ตัว ราคาหุ้นเนี่ยนะครับมีการเด้งๆขึ้นมาได้นะครับ อย่างตัวนี้ ไอ แอล เอ็ม เนาะ นะครับ <laughs> วิ่งมาแบบเปิดเมืองแล้วไงเออคุณก็ต้อง ซื้อเฟอร์นิเจอร์สินะฮะ ทีนี้มาดูหน้า หน้างบกันบ้าง ก็เป็น template เนาะ มีให้ทุกอันอยู่แล้วชื่อ Analysis Stock ตัวนี้นะ ปกติไม่ค่อยเปิดใหม่เพราะเปิดค้างเอาไว้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ก็อันแรกเลยเออมาดูตัวเงินเฟ้อก่อนนะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะเราก็เข้าไปที่ price นะครับ moc co th นะฮะ ก็จะมี ข้อมูลราคามาให้ เยอะแยะมากมาย เพิ่งประกาศเมื่อเช้าเลยนะครับของเดือนกุมภาก็ประกาศเดือนต้นเดือนมีนาเนาะ นะครับ จุดที่น่าสนใจฮะก็คือ เอ่อตัวเลขของ วาย โอ วาย เนี่ยนะครับ เริ่มลดลงนะครับ คำว่าลดลงก็คือ เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะฮะ ตอนพีคสุดเนี่ยเคยขึ้นขึ้นถึง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาที่ เหลือนะครับ ขยับขึ้นมาแค่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า มีความยอดเยี่ยม แล้วถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้านะนะครับ ก็ลดลงนะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้ถ้า เอ็ม โอ เอ็ม ยังลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ตัว ไอ้ นั่นก็ยัง เดี๋ยวเงินเฟ้อนะนะครับ ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ อืมก็เป็นเดือนที่สองนะครับ ก็คือมาจาก น้ำมันตลาดโลกนะครับ เริ่มลดลงอาหารของสดนะครับ เริ่มลดลงนะครับ หมูหมาหมาเอ้ยไม่ใช่หมาไม่มี หมูไก่นะฮะ ก็เริ่ม ลดลงนะฮะ อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ ก็เพิ่มแหละนะ แต่ว่าเพิ่มในอัตราที่ลดลงนะ ก็คือ เพิ่มแค่ หนึ่งจุดเก้าสาม แค่นั้นเองนะก็ถือแปลเพราะนั้นแปลว่า เหมือนพอขึ้นราคาทยอยขึ้นราคาปุ๊บจบแล้วนะครับ ก็จบเลยนะ ที่ขึ้นเยอะๆนะนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก พลังงาน เพราะว่าเทียบกับช่วงที่แล้วคือฐานต่ำนะฮะอาหารสดก็ เริ่มจากมกราปีที่แล้วนี่เงินเฟ้อยังไม่มาจำได้ฐานต่ำไอ้กุมภาปีที่แล้ว เงินเฟ้อจะมา เดือนไหนอะ เดือนกรกฎาไอ้เนี่ยหลังพฤษภาไปแล้วนะครับเงินเฟ้อเริ่มขยับมาอย่างรวดเร็วตอนนี้ฐานเริ่มสูงแล้ว ถ้าเทียบกับปีนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามาครั้งเดียวก็จบเลยนะฮะ นี่เงินแนวโน้มเงินเฟ้อนะนะครับ ก็ มีแนวโน้มที่จะลดลง ทีนี้มาดู เอ็ม โอ เอ็ม เนาะ ก็คือ month on month นะฮะ ขึ้นก็ขึ้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มีพลังงานขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ที่ลงเยอะเลย ก็คือพวกอาหารสดนะครับ อาหารสดก็อย่างที่ตอนนี้ก็คือทำร้านอาหารอยู่นะกำไรก็ ค่าของค่าผักค่าอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะหมูไก่ก็เริ่ม ลดลงนะเพราะว่า มี ตัวล็อตใหม่นะครับเข้ามาหลังจากปีก่อนโรคระบาดลงเนาะนะครับกำไรก็ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ อันนี้คือเทียบกับ มกรากุมภานะ โอเค อันนี้เรียกเป็นรายภาคนะครับแยกเป็นรายภาคก็ เอ่อต้องเรียกว่า เนี่ยฮะเนื้อหมูก็เริ่มลดลงแล้วก็คือเป็นปัจจัยลบแต่ที่ขึ้นก็คือค่าไฟนะฮะกับข้าวสำเร็จสำเร็จรูปนะฮะค่าอาหาร ก็ค่อยๆ ทยอยขึ้นกันไปนะฮะนี่แนวโน้มเงินเฟ้อ ก็น่าจะลดลงต่อเนื่องนะครับเพราะว่า อาหารสดหลายรายการก็เริ่ม ลดลงแล้วนะครับแต่จะมีเรื่องของ ราคาแก๊สนะฮะแล้วก็ ที่ที่ที่กำลังขึ้นขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็มีภาคท่องเที่ยวมาช่วยเงินเฟ้ออาจจะลงไม่มาก มาดูดัชนีราคาผู้ผลิตฮะ อันนี้เมื่อกี้ผู้บริโภคเนาะก็คือ สินค้าปลายทางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพอมาดูอของผู้ผลิตเนี่ย เราจะเห็นว่า ดัชนีราคาของ ของผู้ผลิตเนี่ยลดลง นะ ลดลงแบบก็คือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนั่นแหละนะครับเคย ขึ้นสูงสุดคือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆไหลลงขึ้นมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เคยพีคเนี่ยเป็นพวกผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนาะ นะครับผลิตภัณฑ์จากเหมืองแร่ แร่ต่างๆนะครับเกษตรก็ยังเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ทีนี้มาดูนะนะครับ สำเร็จรูปนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงแล้ว วัตถุดิบเคยพีคนะก็ drop ลงแล้ว สินค้าสำเร็จรูปก็ไม่ค่อยขึ้น กันสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นแปลว่าการส่งผ่านต้นทุนเนี่ยนะครับยัง ค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยทำให้กำไรเนี่ยก็เริ่มมานะ ทีนี้มาดูนะครับเมื่อกี้เรามาดูในกลุ่มที่เป็นพวกค้าปลีกนะนะครับ บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี ก็ งบออกมานะนะครับก็ต้องเรียกว่า ตัว หนี้ หนี้เริ่มลดลงนะครับแล้วก็ ขวด นะครับขวดเริ่มเอ้ยเขาจะมีบรรจุภัณฑ์กับค้าปลีกค้าปลีกฟื้นจากการท่องเที่ยวนะครับจากการเปิดเมือง ส่วนบรรจุภัณฑ์นะครับก็เริ่มได้ผลดีจากราคาน้ำมันนะครับเริ่มลดลงนะ CPALL ฮะอันนี้ก็คือ กระโดดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่กำไรโตไม่เยอะนะ ถามว่าทำไมกำไรโตไม่เยอะเพราะว่า ตัวไอ้นั่นเขาหนี้สิน นะครับหนี้สินเขายังเยอะอยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิด เขาสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะครับกำไรก็จะกระโดดเข้ามานะครับกำไรก็จะกระโดดเข้ามาแมคโครฮะ นี่ แมคโครก็ ต้องเรียกว่านะนะครับ อันนี้ไตรมาสก่อนกำไรพิเศษ ถือว่ามีการเติบโตนะครับ เติบโต ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ หวังว่านะ แมคโครเติบโตดีๆเนี่ย น่าจะส่งผลให้ตัวแม่ที่ หนี้สินเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ เขา ปรับลดหนี้ลงไปได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตัววัสดุก่อสร้างนะครับ อย่างตัว ดูโฮม นะครับ ดูโฮมก็ รอบก่อนไปโดนนี่นะไปโดนเรื่องของ ตัว ขาดทุนสต็อกนะครับขาดทุนสต็อก ตอนนี้ก็คงไม่น่าจะมีขาดทุนแล้ว เพราะส่วนหนึ่งก็คือขายพวกเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ มีสาขาโดนน้ำท่วมนะก็ต้องบันทึก loss กันไปนะครับ global ฮะ global นะ global ก็ โตขึ้นเรื่อยๆฮะแต่ว่าไตรมาสสามสี่ก็โดนคล้ายๆดูโฮมก็คือ ขาดทุนพวกสต็อกนะฮะ ทีนี้มาดูตกแต่งบ้านกันบ้าง Home Pro นะ Home Pro นี่ช่วงโควิดกำไรแทบไม่ได้รับผลกระทบเลย นะว่ามีความยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ฮะพวก ไอ แอล เอ็ม นี่หุ้นวิ่งมาแบบ กระจุยกระจายนะ ดูกำไร คิว สี่ ดิ ก็ยังมีการ เติบโตได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ ทีนี้มาดูโรงแรมกันบ้างนะฮะ มิ้นมิ้น มิ้นก็เริ่มกลับมากำไรแล้วนะฮะ แต่มาสามมี กำไรจากการขายโรงแรมนะฮะ ก็เลย ดูสูงผิดปกติ แต่ถ้ารวมๆกันแล้วก็ถือว่า ฟื้นตัวได้อย่าง เ เกินคาดนะฮะ กำไรถ้ากลมๆนะ แต่มาละ สองพัน ล้านก็ สองสี่แปดนะฮะ แปะกำไร แปดพัน ล้านต่อ ต่อปีนะ ก็ถือว่า กลับมาได้กำไรเนี่ยเติบโตมากกว่าเดิมอีกนะฮะ CENTEL ฮะ อันนี้เป็นโรงแรมที่โชคดีที่สุดใน กลุ่มหุ้นแล้วนะครับ เพราะว่า ช่วงโควิดมาเนี่ย เขาก็ปิดซ่อมบำรุงโรงแรมพอดีนะฮะ ก็เลยทำให้ คือ มันเหมือนรายได้คุณลดลงอยู่แล้วนะครับ ก็ก็น่าจะเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มกลับมากันนะครับ เอราวัณ อันนี้งบหนักสุดในกลุ่มโรงแรมนะครับ เพราะว่า เขามีโรงแรมอย่างเดียวนะ ทีนี้พอ ลูกค้าหายกำไรก็จะหดหายไปด้วยนะฮะ อันนี้โรงแรมที่น่าสนใจนะฮะ ไม่ขึ้นสักที ก็คือโรงแรมแกรนเนาะ <laughs> แต่ว่าดูยอดขายมากขึ้นก็เพิ่ง แค่ขาดทุนลดลงเล็กๆนะฮะ แต่ถ้าไปดูโดยปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีกำไรอยู่แล้วนะ ก็ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะ <laughs> แต่คือสแกนมาแล้วเห็นตัว อัตรากำไรขั้นต้นนะครับ มัน มันเยอะแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูคนที่ได้รับผลกระทบจาก ต้นทุนพลังงาน นะครับ แล้วถ้าพลังงานมันลดลงเนี่ย คุณจะ กำไรน่าจะดีขึ้น อย่างปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ ก็คือวัสดุก่อสร้าง อันนึงนะครับ ก็คือได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็ ตัวปิโตรเคมีก็ได้รับผลกระทบจาก ตัวต้นทุนพลังงานที่เพิ่ม แต่ว่าราคาเม็ดพลาสติกเนี่ย ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ ส่วน วัสดุก่อสร้างนะครับ ได้รับผลกระทบจากต้นทุนพลังงานที่เพิ่ม นะครับ ก็จะ กำไรก็เลย drop ลงนะครับ คิว สี่ นี่คือ น้อยลงแบบ จนจน จนน่าใจหายนะนะครับ แล้วก็ตัว พี ที ที จี ซี อันนี้เจอสภาพเดียวกันนะฮะ ก็คือ ในฝั่งของปิโตรเคมีนะฮะ ก็โดนขาดทุนมาสองไตรมาสแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าก็เริ่มขาดทุนลดลงนะครับ ชีวิตก็น่าจะ ทยอยดีขึ้นนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ ได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นคือพวกบรรจุภัณฑ์นะฮะ ก็อยู่ในเครือ เอส ซี จี อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เอส ซี จี พี นะ สรุปปูนซีเมนต์ไทยนะนะครับ เจ๊งทั้งวัสดุก่อสร้าง เจ๊งทั้ง ปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็ เจ๊งทั้งบรรจุภัณฑ์ เจ๊งพร้อมกัน แต่ว่าหุ้นตัวอื่นเนี่ย ตัวบรรจุภัณฑ์ก็ น่าจะเริ่มมานะฮะ อย่างเนี้ย ที แพ็ค นะ นี่ทำพวกขวด กำไรก็โตดีนะนะครับ ดูราคาหุ้นสิ เป็นไงบ้าง อ่ะ ก็เริ่มมีการเด้งๆขึ้นมานะ นะครับ ก็ ดูเอานะครับว่ากำไรดีแล้ว เขาจะเล่นอะไรกันนะ ก็กำไรเพิ่งเริ่มฟื้นนะนะครับสำหรับ ตัว ที แพ็ค นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็คือ มันจะมีกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับ จากเงินเฟ้อลดลงนะครับ ก็คือกลุ่มที่ต้นทุนลดลงนะฮะ อ่า ก็คือกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างนะครับ เออ ลืมพูดโรง โรงไฟฟ้านะครับ จี พี เอส ซี อ่า บี กริม นะครับ พวกเนี้ยก็คือ เดี๋ยวเปิดดูกราฟแล้วจะตกใจนะฮะ ตึกตึก แล้วก็ราคาร่วงมาแบบ เยอะมากนะครับ โรงไฟฟ้าอันหนึ่งวัสดุก่อสร้าง อันนี้ก็คือ ปิโตรเคมีนะครับ วัสดุก่อสร้างบรรจุภัณฑ์นะฮะกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ ได้รับผลกระทบนะครับจากเงินเฟ้อนะครับ ก็ กำไรลดลง แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่จุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็พอเงินเฟ้อเนาะ คนก็มีลดลงเนี่ย คนก็มีกำลังซื้อมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นพวกค้าปลีก โรงแรมท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันลงต่อ ค่าการตลาดเริ่มดีเนี่ย เดี๋ยวพวก พี ที จี โอ อาร์ นะครับ ก็น่าจะเริ่มมากันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ